สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับคำถามเกี่ยวกับธนบัตรนะครับ คำถามวันนี้นะครับ มีหลายๆท่านก็คงอยากที่จะรู้คำตอบนะ คำถามวันนี้คือทำไมธนบัตร เลขมงคลนะครับ เลขเก้าเก้าเก้าเนี่ย หรือเลขแปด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 เนี่ย คือเลข double หรือเลขที่ เลขสวยนะครับ ทำไมจึงราคาแพงกว่าปกตินะ บางท่านอาจจะคงคือเข้าไปสิงในกลุ่ม สะสมธนบัตรกลุ่มซื้อขายธนบัตรนะครับ และก็คงจะเห็นกันแล้วว่า ธนบัตรแบบเดียวกันเลยนะ แต่แค่ตัวเลขเขาสวยกว่า หรือเรียกว่าตัวเลขเขาเรียง เก้าหก ตัว ทำไมราคามันต่างกัน เรียกว่า สามสิบสี่สิบ เท่านะครับ ดังที่ผม เคยเห็นนะ เคยเห็น อย่างเช่นธนบัตร ธนบัตรเรียกว่า ยี่สิบ บาทนะครับ ธนบัตร ยี่สิบ บาท รู้สึกจะเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาท แบบ ธนบัตร ยี่สิบ บาท นะครับ ประมาณแบบเก้านะ แบบเก้า ซึ่งราคาก็พอสมควรอยู่แล้วนะ และยิ่งตัวเลข เป็นเลขเก้าล้วนนะครับ ราคาดัน พุ่งทะลวง เรียกว่าพุ่งทะลวงไป สองหมื่น สามหมื่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยู เอ็น ซี สองหมื่น สามหมื่น ก็เลยรู้สึกว่าทำไม เอ่อ แพงจังนะ หลายคนก็สงสัย นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเลขนะครับ แต่ละตัวหรือหมวดหมู่ แต่ละหมวดเนี่ย นะ จะมีตัวเลขแบบนั้นเพียงไม่กี่ฉบับ อย่างเช่นตัวเลข เก้า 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 เนี่ย เก้า หก ตัวหรือ เก้า เจ็ด ตัวเนี่ย นะครับ แต่ละหมวดจะมีใบ เอ่อ แต่ละหมวดนะครับ เจ็ด บี หก บี หรือ หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น อะไรเงี้ย มันจะมีแค่ หมวดละใบ หมวดละหนึ่งใบนะครับ ตัวเลขที่ double นะ คือ double แบบ เก้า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  นะครับ เพราะนั้นมันจึงเป็นแร่ rare item นะครับ เรียกว่า rare item หายากสุดๆ โดยเฉพาะ ถ้า ตัวเลขด้านหน้านะ ตัวเลขด้านหน้าเนี่ย ขึ้นต้นด้วยเลขเก้า ขึ้นต้นด้วยเลขเก้านะครับหมวดหมู่เริ่มต้นด้านหน้าเนี่ยขึ้นต้นด้วยเลข เก้า จี สมมติ เก้า จี ตัวเลขด้านหลัง ตัวเลขด้านหลังต่อด้วย เก้า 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 ราคาจะยิ่งสูงเข้าไปใหญ่นะเพราะว่าถือว่าเป็นแรนะมันมันเป็นไอเทมหายากมันเป็นธนบัตรหายากเพราะนั้นจึงไม่แปลกใจที่ว่าทำไมธนบัตรเลขแบบเนี้ยแปดแปดแปดเลข สวยๆพวกเนี้ยนะครับเลขเรียงกันอย่างเงี้ยนะเรียกว่าเลขเลขเรียงกันเนี่ย จึงราคาแพงนะและหลายคนเนี่ย นักสะสมหลายคนที่เขาอยากจะเก็บเอาไว้เป็นคอลเลกชันเนี่ย เขาจึง ทุ่มทุนซื้อนะครับในราคาพวกนั้น นะครับ เพราะเนื่องจาก มีหนึ่งเดียวหายากนะครับโอกาสที่จะเรียงกันแบบนั้นยากมากนะเพราะนั้น เมื่อได้มาก็ต้องมีการ เรียกว่า จ่ายในราคาที่แพงหน่อยนะครับใครมีก็ถือว่าแบบ เรียกว่า ปล่อย ปล่อยทีก็ได้เงินมาเลยเยอะเลยเป็นก้อนเลยนะครับเพราะนั้นจึงแตกต่างกันนะ เพราะนั้น เนี่ยแหละ ตัวเลขพวกนี้ จึงเรียกว่าเป็นตัวเลข ที่ ราคาขึ้นเร็วมากนะครับและราคาสูงมากนะครับ หายากนั่นเองนะ เพราะนั้น ใครมีก็โชคดีไป เพราะนั้น นี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาแพงนะครับนอกจากลายเส้นนอกจาก นอกจากตัวของแบบธนบัตรเองแล้วก็มีตรงตัวเลขของธนบัตรนี่แหละ ที่ทำให้ราคานั้นแพงขึ้นไปยิ่งขึ้น นะครับตัวนั้น ในกลุ่มนะอ่าพูดพูดกันจบไปแล้วนะเรามาพูดกันเรื่องในกลุ่มบ้างในกลุ่มเนี่ย ในกลุ่มธนบัตรที่ มีการเรียกว่าแลกเปลี่ยนความรู้หรือซื้อขายกันเนี่ย นะครับ ก็จะมีบางกลุ่มที่เรียกว่าประมูลนะใช้ประมูลเอาธนบัตรสวยๆธนบัตร ยู เอ็น ซี เนี่ยแหละพวกนี้มาประมูลกัน ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเรียกว่า ให้นักสะสมนะครับที่ต้องการสะสมธนบัตรแบบเนี้ยที่เรามีอยู่เนี่ย ได้ เรียกว่าเอาไปเป็นเจ้าของนะครับโดยอีกช่องทางหนึ่งในการ ในรูปแบบของการซื้อขายคือการประมูลนะเพราะนั้นธนบัตรบางธนบัตรจึง ราคาดีเลย นะครับราคาดีเลย คือมีคนหลายคนแย่งแย่งกันซื้อแย่งกันหา นะครับ อ๋อแล้วก็ ธนบัตรที่ระลึกนะครับที่ ออกมานะครับธนบัตรที่ระลึกถ้าเป็นธนบัตร ที่มีตัวเลขอย่างที่ว่าไปแล้วตัวเลขเรียงกันสวย ตัวเลขสวยเนี่ยไม่หมายไม่ได้หมายถึงเลขเก้าอย่างเดียวอาจจะหมายถึงเลขศูนย์เรียงกันทั้งหมด อย่างเช่นศูนย์ ขอไข่ ศูนย์ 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 นะครับ หรือหนึ่ง หนึ่ง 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 นะครับ ก็ถือว่าเป็น ยิ่งว่ายิ่งเรียกว่าแพงยิ่งกว่า ธนบัตรหมุนเวียนอีกทำไมถึงแพงยิ่งกว่าเนื่องจากว่า ธนบัตรที่ระลึกเนี่ยพิมพ์ออกมาในวโรกาสนะครับในโอกาส ที่มีวาระสำคัญสำคัญนะครับ เพราะนั้นพิมพ์มาครั้งเดียวนะ ส่วนใหญ่จะพิมพ์มาครั้งเดียวเพราะนั้น มาครั้งเดียวและหมดเลย นะเพราะนั้นธนบัตรแร่ไอเทมประเภทแบบนั้นเนี่ย ก็จะมี เพียงไม่กี่ใบเท่านั้นนะครับเลขตองเลขเรียง เพราะนั้นราคาเรียกว่าถ้าเกิด ได้มาเนี่ย รวยเลยราคาแพงเลย ราคาปล่อยสูงเลยเพราะนั้นนี่เอง จึง จึงเป็นตัวการันตีและตัวบอกว่า เวลาเราไปเจอหรือไปเห็นว่าเฮ้ยทำไมเขาขาย กันเวอร์เกินนะไปเห็นขายกันเวอร์นี่ว่า ทั้งๆที่อีกเจ้าหนึ่งก็ขายแบบเดียวกันเลยแต่ทำไมราคาต่างกันเกือบห้าสิบเท่า เพราะเหตุนี้เองเพราะตัวตัวเลขของธนบัตร นะครับมีผล จึงทำให้ราคาต่างกัน เกือบสิบเท่านั่นเอง นะ นะครับ แถมอีกนิดนึงนะครับธนบัตรไทยเนี่ย สำหรับธนบัตรที่มีมูลค่าสูงที่สุด คงหนีไม่พ้น คือมูลค่าของหน้าธนบัตรนะ สูงที่สุดคงหนีไม่พ้นธนบัตร ห้าแสน บาท นะครับ ห้าแสน บาทเอาไว้เดี๋ยวคราว คราวไหนเนี่ยโอกาสไหนเนี่ยจะมาพูดรายละเอียดกันอีกทีนะครับ เป็นธนบัตร ห้าแสน บาท คือหน้าธนบัตร ห้าแสน บาทแต่เวลาธนาคารจัดจำหน่ายเนี่ยก็จะเป็น จัดจำหน่าย ฉบับละล้านหนึ่ง นะครับซึ่งมีด้วยกันอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฉบับมีน้อยมากเลยและด้วยความที่เป็นราคาสูงเนี่ย คือถ้าไม่ใช่นักสะสมที่เป็นนักลงทุนและมี เงิน พอสมควรก็คง เรียกว่าจับจองได้ยากด้วยจำนวนน้อยด้วยและราคาสูงด้วยนะครับอย่างเราเราก็ดู กันนะเรา อย่างผมก็ได้แต่ดู ไม่มีตังค์ นะครับ นะ โอเค นะครับฝากกันเอาไว้ใครที่ อยากสอบถามนะครับคือผมไม่ได้เก่งหรือรู้ทั้งทั้งหมดหรือรู้ทุกเรื่องนะแต่ถ้าใครที่สอบถาม ใครที่สอบถามเนี่ยก็สามารถ แจ้งได้